แม่ทัพภาคที่ 1 นะคะได้เปิดงานมหกรรมเอกลักษณ์ไทยหัวใจ 4 ภาคครั้งที่ 3 ที่จังหวัดสระแก้วอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ พลโท กัมปนาท รุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่ 1 นะคะเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานเปิดงานมหกรรมเอกลักษณ์ไทยหัวใจ 4 ภาคครั้งที่ 3 ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วซึ่งภายในงานมีกิจกรรมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิทรรศการตามพระราชดำริและเศรษฐกิจพอเพียงนิทรรศการแสดงวัฒนธรรมและสินค้าโอท็อป 4 ภาคนิทรรศการรถแมพ3ขั้นและร่างรัฐธรรมนูญรวมถึงการปรองดองนิทรรศการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 5 จังหวัดการแสดงแสงสีเสียงการแสดงทางยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองกำลังบูรพากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 ส่วนแยก 1 ที่ยิ่งใหญ่ตระการตานะคะการออกร้านธงฟ้าราคาประหยัดสินค้าโอท็อปร้านค้าศิลปชีพบางไทรร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์แม่บ้านทหารการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตของนักร้องนักแสดงชื่อดังจากหลายค่ายนะคะและการแสดงคณะโปงลางโดยประชาชนสามารถเข้าชมและก็เที่ยวได้ฟรีตลอดงานซึ่งงานนี้ก็จะมีไปจนถึงวันที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะ
เลขาธิการของปปส. ใน